การขับเคลื่อนและการดำเนินงานของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จุดเน้นข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในสถานศึกษา เพื่อดำเนินชีวิตอย่างสมดุลและยั่งยืน 2. ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรม ที่น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข วิธีดำเนินการ ประชุมเสนอโครงการเพื่อแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ เสนอโครงการเพื่อขออนุมัติ ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อชี้แจงวิธีดำเนินงาน ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน จากนั้นดำเนินงานตามแผนที่กำหนด โดยครูเป็นวิทยากรในการอบรม และให้ความรู้ทักษะอาชีพแก่นักเรียน ในการจัดทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้นำสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และนำเสนอผลงานเพื่อเป็นการสะท้อนผลงาน ผลลัพธ์จากการดำเนินงาน 1. นักเรียนมีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ 2. นักเรียนมีกระบวนการคิดในการทำงาน มีทักษะในการทำงาน และสามารถทำงานเป็นกลุ่มได้ 3. นักเรียนมีความรู้ มีทักษะในการประกอบอาชีพเสริม และนำความรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพ ไปแนะนำแก่คนในครอบครัวและชุมชนได้ และ 4. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง